สวัสดีพี่น้องครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมโตบ้านช่างอีสานเหนือด้วยครับบ่ได้ ลงคลิปแต่ดนแล้วครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิมีเมนูก้อยกุ้งนะ ครับตาผมกำลังอันนั่นไหม ก้อยหอยครับ ครับได้กุ้งมาแต่อันไปใส่รอบครับเหลือจะขาย ใส่ตะไคร้ครับ ครับต่อไปซอยใบหูครับ ซอยหอมนะครับ ครับตอนนี้ก็ซอยผักแล้วนะครับ ต่อไปเอากุ้งมาครับมัน เอาไปเย็นน้ำออกก่อน มาแล้วครับ เย็นน้ำออกแล้วนะครับต่อไปก็มา ขั้นตอนการปรุง กุ้งนะครับ น้ำปลานะครับ ผงแซ่บครับ ใส่หลายแซ่บหลาย แซ่บแล้วก็บักพริกครับผม นี่ครับบักพริกครับ ใส่หลายๆครับแซ่บ นะครับใส่ผักครับ ตัดหอมแดงนะครับ ข้าวคั่วครับมัน ใส่ไปเลยครับหอม แล้วหอม อุ้ยเป็นตาแซ่บขนาดครับพี่น้องครับ ปาด อู้สุดยอด สวยงามครับ เดี๋ยวซิมก่อนครับ โอ้ยว่าอยู่ลืมอย่าง ลืมบักนาวครับพี่น้องครับ โอ้ลืมของสำคัญเลยว่ะ ใส่ครับ ลงไปหอดตอน จะปาก นี่ครับ บีบใส่ ซิมมึงกันครับมันสีสมโพด สมโพดกับพ่อแซ่บเนี่ย ต้องสมพอดีครับ ใส่ครับ น่าจะส้มแล้วครับอันนี้ จาง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเมนูมื้อนี้ครับก้อยกุ้งครับผม ก้อยกุ้งสุกนะครับ กุ้งมันบ่เต้นนะครับถ้าเต้นก็สิก้อยเต้นอยู่ครับ <coughs> ต่อไปก็ตักใส่จานด้วยครับพี่น้องไป เอาละครับผมตอนนี้ก็จัดผ้าเข่าครับ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม ครับเมนูข้าวเช้ามื้อนี้ครับก็สิเป็น ก้อยหอย ก้อยกุ้ง ขั่วกุ้งนะครับมีแต่อาหารทะเล <laughs> นี่ครับ ใบอีหยังก่อนใบกระถิน ผักเศษนะครับ นะครับพี่น้องต่อไปผมก็สิกินข้าวนะครับมากินข้าวนำกันครับผมครับสำหรับคลิปนี้ผมนะครับ โตมาจากอีสานนะครับขอลาไปก่อนนะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ